มันเป็นพริกสีเขียวก็เหมือนว่าเราก็หมกปลาอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย ชิมหน่อยนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ ขาดปลาร้าค่ะ เราใส่ปลาร้าหน่อยนึง ทำวันละอย่างอย่างนี้แหละค่ะคือเราไม่ได้ ว่าจะ ทำกินนะคะอันนี้คือกินข้าวคนเดียวเนาะ ข้าวคนเดียวกับแฟนเขาไม่กินด้วยจ้ะ แฟนแกกินอาหารของแกเนาะ คือพูดง่ายๆคือแฟนฝรั่งอะค่ะคือเขาไม่ได้กินอาหารแบบเรา คือเราก็ทำของเราอย่างเงี้ยค่ะ แกก็กินสเต็กกินพวกเฟรนช์ฟรายไปอะไรไปอย่างเงี้ยแหละค่ะบางทีเราไม่ชอบ เราก็กินอาหารของเราเนาะบางคนอยู่ละชาติ หอมนะเพื่อนๆเอาปิดให้หน่อย นี่ ฝากช่วยดูด้วยนะคะ เดี๋ยวยายแอดจะไปกินให้ดู พอเราทำแล้วเราก็กินให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ คือเราไม่รู้จะทำยังไงเนาะคือ คนทำคลิปด้วยกันจะรู้ค่ะเราดูกันไปดูกันมาเนาะคะแต่คนไม่ทำคลิปก็ช่วยชมให้สนุกก็ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่ช่วยมาดูนะคะคือเราทำเราไม่ได้ทำให้ใครจะมา นิยมอะไรเราอะไรนะก็แบบเราทำเพื่อแบบว่าดูกันให้สนุกดูให้กันด้วยมีสตินะคะอย่าว่ากันอย่าด่ากันนะคะคือยายก็แก่แล้วนะคะกับว่าดูให้มีสติ ถ้าเราดูมีสติเราก็มีความรู้ แลกกัน คือเราดูเขาไปเราก็ดูเขาก็ดูเราคือความรู้แลกกันว่ากับข้าวควรทำแบบนี้กับข้าวอีสานกับข้าว คนไทยกับข้าวคน อะไรมันก็ผสมกันไปนะคะคือเราแต่ละชาติมันไม่เหมือนกันแล้วแต่ละบ้านเราก็แต่ละภาคกินไม่เหมือนกันเนาะอันนี้โปรดคิด ดูแล้วก็คิดอย่าเพิ่งว่ากันนะคะเพราะว่าทุกภาคกินไม่เหมือนกันค่ะกินไม่เหมือนกันจริงๆค่ะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเขมรลาวเขากินไม่เหมือนกันค่ะคือปรุงแต่งอะไรจะไม่เหมือนกันเลย ค่ะ คือเวลาเราปรุงอะไรเราแต่งอะไรเราไปคือสัญชาติที่เราเคยกินมานะคะ อันนี้สัญชาติที่เราเคยทำให้คนกิน เนาะพี่น้อง เนี่ยกำลังจะได้ที่แล้วค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ปลาหมกหม้อ เนี่ย ใกล้จะได้แล้วจ้ะ เรากินกับข้าวเหนียวเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาอีกนิดนึงเนาะคะเอาอีกนิดนึง ค่ะ ก็จำชื่อยังไม่ได้ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อที่เข้าไปดูเนาะแต่ละเพื่อนเพื่อนก็บ้านเราเราก็มีส้มตำกินเนาะแต่ที่นี่ก็บางทีมันก็หาไม่ได้ค่ะส้มตำเนาะส้มตำเอ่ยอะไรเอ่ยเราก็หาไม่ได้บางทีเราก็หาได้เฉพาะวิธีเราก็เอามาดัดแปลงกับข้าวของคนอยู่เมืองนอกนะคะ คือเราต้องทำให้เป็นค่ะบางทีเราอยากอะไรที่แล้วก็เขาไม่มีขายนะคะเราต้องแบบมาดัดแปลง เขาต้องมาดัดแปลงนะคะขอโทษนะพูดภาษาไทยด้วยพูดภาษาลาวด้วยเขาต้องมาดัดแปลงกับข้าวที่เขากินนะคะคือเขาอยู่บ้านเขาหิวอิหยังแต่เขาหาเขาเฮ็ดบ่ได้มันก็สิ แบบคือว่าน่ะเนาะค่ะมันอยากของกับข้าวบ้านเฮาแหม ถ้าเฮาหาอันอยากกินคือเฮาเฮ็ดบ่ได้มันก็อด มันก็กินข้าวบ่อิ่ม เนาะพี่น้องอย่าลืมยายแอ็ดเด้อถ้าเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเบิ่งให้จบในเด้อถ้าเบิ่งบ่จบยายแอ็ดก็ขาด คนที่เบิ่งไปแล้วมันก็ขาด ที่เขาว่ามันสิ ไอ้คนติดตามสิลดไปนะคะ เบิ่งให้จบเด้อค่ะพี่น้องถ้าสั่งก็ฮักและแอดนะเนาะ ฮักและแอดก็เบิ่งให้จบค่ะ ก็คือ อันนี้มันคือเฮ็ดอิดมัน คลิปกินข้าวกับเฮ็ดกับข้าวค่ะเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนาะเนี่ยค่ะค่ะมื้อนี้เฮ็ดปลาอบหม้อค่ะหอมหอมค่ะนี่หอมหลายเลย หอมหลายๆเลยพี่น้องเนี่ย แต่เป็นบ้านเฮาก็คือ ห่อหมกปลาเอาตรงๆแต่วันนี้มันบ่มีใบตองเฮาก็มาหมกกับหม้อ หมกกับหม้อเนาะ เนี่ย กระเบิ่งพี่น้อง เนี่ย มันก็ กลับหลายมันก็ สิเละเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาก็เอาเท่านี้ เห็นบ่พี่น้อง อีกรอบหนึ่งอย่าลืมยายแอ็ดเด้อ อย่าลืมยายแอ็ดอย่าลืม กันเด้อพี่น้อง ได้ที่แล้วเนาะทีนี้เฮาก็สิมาตักใส่จานจ้ะ ตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปลาหมกหม้อมันเป็นยังไง เนี่ย มันเป็นจั่งซี้จ้ะ เนี่ย จะมีผัก